อ้าวสิบตรีครับปีโป้ปั่นที่นอนอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันพอตื่นมาล้างหน้าล้างตาฉันก็ไม่เจอแล้วน่ะหรือว่าตื่นแล้วแล้วก็ออกไปหาอะไรกิน
อ้าวงั้นหรอกเหรอครับเออแปลกจังวันนี้วันแข่งซะด้วยเมื่อคืนก็นอนไม่รู้สึกตัวนะพอตื่นเช้ามาก็หายไปซะแล้วแปลก
เฮ้ยน้ำเขียวแอบกินปีโป้ปั่นหรือเปล่า เปล่าครับไม่ได้กินใช่เปล่าเจ้าน้ำเขียวแอบกินก็บอกมาดีๆไม่ว่าอะไรหรอก
ไม่ว่าอะไรจริงๆเหรอสิบตรี
ไม่ได้กินหิวข้าวอุ้ยหิวข้าวอีกแล้วสงสัยว่าจะไม่ได้กินจริงๆไม่งั้นก็คงจะไม่ร้องหิวแบบนี้หรอกวันนี้เป็นวันแข่งแล้วไม่ใช่หรอพลทหารไม่ไปเตรียมตัวหรอ
ไปครับสิบตรีก็เดี๋ยวเขานัดประชุมกันที่โรงเรียนก่อนแล้วค่อยออกไปพร้อมๆกันสิบตรีจะไปด้วยไหม
เอาก็ต้องไปอยู่แล้วสินายเป็นเทรนเนอร์นี่ฉันจะไม่ไปได้ยังไงล่ะ
ดีใจจังเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องถามก่อนได้จองตั๋วที่นั่งไว้ข้างๆไอ้พ่อมดกองอีกหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมเหรอสิบตรี
ก็รอบก่อนนะพอดูไปได้สักพักหนึ่งก็ต่อยกันจนสลบกันไปทั้งคู่เลยต่อยกันไม่ดี
เจ้าน้ำเขียวพูดได้ถูกต้องต่อยกันทำไมนะครับเออคนกันเองแท้ๆ
ทำไมนายโลกสวยจังวะนายดูไม่ออกจริงๆหรอว่าเขาเกลียดกันขนาดไหนเนี่ย
เกลียดกันเรื่องอะไรอะครับ
ก็เรื่องแหมไม่รู้ตัวเองเลยเนาะเออเออช่างเหอะนายรีบไปประชุมซะยังไงวันนี้สู้ๆนะฉันขอเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากครับสิบตรี
ไม่ต้องขอบคุณหรอกนี่มันเป็นสิ่งที่ฉันอยากจะทำเองฉันอยากจะทำให้นาย ถุย สงสัยว่าจะติดเชื้อมาจากปีโป้ปั่น
โธ่เจ้าน้ำเขียวคำที่มันไม่ค่อยดีอย่าไปจำสิ
เหม็นกลิ่นความรัก อ่ามากันครบแล้วนะมากันครบอะไรเทพปีศาจผมยังไม่เห็นนักสู้คนที่สามเลยนั่นเด็กใครวะนักสู้คนที่สาม
ใจเย็นๆครับนักสู้คนที่สามนี่ยังถือว่าเป็นความลับอยู่เพราะว่ามีอยู่สามคนนะนักสู้คนที่สามน่ะ
ฮะนักสู้คนที่สามมีอยู่สามคน หมายความว่ายังไงครับเนี่ยพลทหารผมก็สองคนแล้วอีกสามคนก็รวมเป็นห้าคนเลยดิไม่ขี้โกงเหรอ
มันไม่ใช่แบบนั้นเป็ดนักสู้คนที่สามที่ว่ามีสามคนน่ะก็คือเราจะดูว่าฝ่ายตรงข้ามน่ะเขาส่งใครมาแล้วเราก็จะเลือกหนึ่งในสามคนที่เหลือน่ะออกไป
อ๋อพี่เข้าใจแล้วน้องแก่งคือว่านักสู้คนสุดท้ายน่ะเราอาจจะเลือกใครไปก็ได้ในสามคนที่ลิสต์เอาไว้ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณว่าเป็นนักสู้ลึกลับไว้ก่อน
นักสู้ลึกลับอ้าวเดี๋ยวนะถ้างั้นรอบแรกรอบที่สองนี่ใครเริ่มก่อนเหรอ
เออพอดีเลยมันมีกฎใหม่แจ้งมาเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟัง คือว่าการประลองในรอบเนี้ยนะ แต่ละคนสามารถสู้ได้เพียงครั้งเดียว ก็คือจับคู่กันไปเลยคู่หนึ่งคู่สองคู่สามไม่ใช่แบบว่าพอชนะแล้วจะไปสู้กับคนต่อไปได้ เพราะฉะนั้นจะมาแบบว่าคนเดียวเหมาเรียบสามคนแบบเนี้ยจะไม่มีทางเกิดขึ้น
อ้าวทำไมอะครับกฎแบบที่ผ่านมามันก็ดีอยู่แล้วนี่
นั่นมันก็เพราะว่ารอบสุดท้ายเนี่ยนะเป็ดการต่อสู้มันรุนแรงมากถ้าเกิดว่าคนหนึ่งสู้ชนะแล้วต้องไปสู้กับคนต่อไปเนี่ย เขาอาจจะตายได้เลยนะเพราะว่าเขาคงจะสู้กันไม่ไหวแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เออเนอะถึงแม้ว่าจะสู้ไหวก็อาจจะสู้กับคนต่อไปไม่ได้อยู่ดี มันก็เสียเปล่า ถั่วต้มแล้วเป็ด แล้วดูเหมือนว่ารอบนี้ไอ้แตงโมเนี่ยมันจะมีความมั่นใจที่สูงมากเลยนะ เหมือนกับมันมั่นใจว่าสามารถเอาชนะเราได้แน่ๆ ทั้งๆที่มันก็รู้อยู่แล้วว่าทีมเราเนี่ยมีทั้งเป็ดมีทั้งก๋อง นั่นมันหมายความว่า ใช่ มันคิดว่าจะเอาชนะข้าได้ บ้าไปแล้ว อย่างพ่อมดเสื้อขาวเนี่ยนะจะมีคนเอาชนะได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเป็ดมันไม่ใช่แค่ฝั่งนู้นหรอกนะที่คิดแบบนั้นแม้แต่ฝั่งเราเองก็เหมือนกัน ไม่งั้นฉันจะได้เป็นนักสู้รอบที่สองได้ไง คือว่าผมคนแรกคนที่สองก็เป็นพ่อมดเสื้อขาวเหรอ แล้วคนที่สามก็เป็นนักสู้ลึกลับ เออใช่แล้ว เพราะงั้นมันก็แสดงออกมาให้เห็นชัดเลยว่า นักสู้คนที่สามมันจะต้องเป็นใครสักคนหนึ่งที่เก่งกว่าข้า เฮ้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกพ่อมดเสื้อขาว ใครจะไปเก่งกว่าพ่อมดเสื้อขาวได้วะเนี่ยในหมู่บ้านนี้ อย่างน้อยๆก็มีสองคนแล้วล่ะในหมู่บ้านน่ะเท่าที่รู้ ฮะ ใครพ่อมดเสื้อขาว
โถเป็ดไอเด็กโง่ก็แม่เธอไง
แม่ผมเหรอ แม่ผมเก่งกว่าพ่อมดเสื้อขาวอีกเหรอ ใช่โยงพูดถูกแล้ว เป็ดแม่เองน่ากลัวมากข้าไม่กล้ายุ่งเลย ว้าว ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย แล้วอีกคนนึงล่ะ อีกคนหนึ่งที่ข้าคิดว่าเก่งกว่าข้านะ ก็น่าจะมาเป็นนักสู้ลึกลับในรอบที่สามนั่นแหละเพราะงั้นข้าไม่ขอบอกชื่อแล้วกัน โอ้โห ใครกันนะที่เก่งกว่าพ่อมดเสื้อขาว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับ จะเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วมั้ง มันไม่ใช่ว่าเป็ดหรือพี่ก๋องเก่งน้อยกว่าใครคนอื่นเขาหรอก คือมันเป็นแผน
ใช่แล้วการต่อสู้ครั้งหนึ่งนะมันมีปัจจัยหลายอย่างนะเว้ยที่จะชนะหรือแพ้เพราะงั้นเรื่องความเก่งมันเป็นเรื่องรอง
ความเก่งเป็นเรื่องรองเหรอ งง มันก็เหมือนกับสิงโตจะล่ากวางนั่นแหละ แต่ว่าบังเอิญวิ่งไปผิดจุดก็ไปโดนเขากวางแทงตาย เห็นไหมขนาดสิงโตเก่งกว่าแท้ๆก็ยังแพ้ หรือไม่ก็ระหว่างที่จะกระโดดตะครุบกวางก็สะดุดก้อนหินล้มอย่างเงี้ยโดนกวางแทงตาย หรือไม่ก็ระหว่างที่กำลังวิ่งไล่กวางอยู่โดนแมงวันบินเข้าตาวิ่งตกเหวตาย อาจารย์อธิบายได้ชัดเจนมากครับ เห็นภาพเลยจริงๆด้วยความเก่งเป็นเรื่องรอง
ใช่แล้วแต่เรื่องหลักก็คือแผนการมาเดี๋ยวจะอธิบายแผนการละ คุณโยงครับเชิญ เฮ้ยคุณโยงไปไหน
ก็มึงไล่กูไง
โอ้ยคุณโยงไม่ได้ไล่หมายถึงว่าให้เชิญมาเหลาแผนการครับ
เออแล้วก็ไม่บอก
ไอ้นี่ลูกเล่นเยอะ
อ่ะกูขอนั่งเหล่าละกันเพราะว่าพวกมึงก็คงจะเมื่อยคอใช่ไหมกูเองก็เมื่อยหลังเหมือนกันช่วงนี้ยิ่งปวดหลังบ่อยๆอยู่พอไปหาหมอหมอก็ให้ยามาแปะหลังค่ายาแปะหลังโคตรแพงนะต้องสองร้อยกว่าพอมาแปะก็ไม่ค่อยที่จะดีขึ้นเลยเย็นๆร้อนๆเปล่าๆนี่ขนาดตอนนี้ยังเอาแปะอยู่เลยนะเนี่ยแสบหลังพอกระชากออกสักทีนะ
ไม่อยากฟัง
ไม่อยากฟัง
เออก็ได้เข้าเรื่องไอ้พวกไร้น้ำใจ <coughs> ผีปอบติดคอก็ประมาณนี้แหละ
ยัง
เราจะไล่ตามลำดับไปเลยนะเป็ดคนแรกแล้วก็คนที่สองคือไอ้ก๋องที่ให้เป็ดเป็นคนแรกเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันก็รู้อยู่แล้วว่าเป็ดจะต้องเป็นคนแรกดังนั้นมันจะส่งคนที่มันคิดว่าสามารถเอาชนะเป็ดได้
เอางี้ผมก็ตายดิครับเขาจะส่งคนที่คิดว่าเอาชนะผมได้แล้วก็ยังให้ผมไปสู้อีก
แต่ทว่าไอ้พวกนั้นมันมีแค่ข้อมูลเก่าๆของเธอไงมันไม่รู้ว่าเธอพัฒนา skill ไปได้ขนาดไหนแล้วถ้าครูเดาไม่ผิดนะมันก็คงรู้กันแค่ว่าเป็ดนะมี skill กระสุนมนุษย์แล้วก็ skill warp
เออเออใช่ข้าว่ามันมีข้อมูลแค่นั้นแหละ
และตอนที่เธอไปสู้กับพ่อมดสวรรค์นะเธอก็ปล่อย skill ที่ใช้ไฟได้ใช่ไหมล่ะมันก็เลยได้ข้อมูลเพิ่มไปอีกหน่อยนึงโชคดีที่ตอนนั้นครูหยุดยั้งการต่อสู้ไว้ทันถ้าเกิดว่าครูปล่อยให้สู้ต่อไปกันเรื่อยๆนะมีหวังว่าเธอน่ะโดนล้วงข้อมูลเพียบเลย
อุ๊ยจริงด้วยสิ
เพราะแบบนั้นแหละเธอก็เลยจะสามารถพลิกเอาชนะมันได้เพราะว่ามันโง่ไง
ใช่แล้วเป็ดไอ้พวกนั้นมันก็คงจะคิดว่าเธออ่อนที่สุดในทีมแล้วละมั้งแล้วก็คงจะสบายใจเฉิบว่ารู้ skill ของเธอทั้งหมดผมเข้าใจแล้วครับนี่ก็คือเหตุผลที่จะส่งผมไปคนแรกก็คือให้ผมไปเป็นกับดัก
ถั่วต้มเป็นไงสมเหตุสมผลไหม
เห็นไหมเป็ดมันไม่เกี่ยวกับเรื่องความเก่งไม่เก่งเลยมันเป็นแผนการ
เย้ค่อยสบายใจหน่อยอ่ะทีนี้ขอเหตุผลที่ส่งให้ข้าไปเป็นนักสู้คนที่สองหน่อย
ได้เลยกล่องอันที่จริงแล้วนะสำหรับกูก็คิดว่ามึงน่ะเป็นนักสู้ที่น่าจะไว้ใจได้มากที่สุด
อ้าวแล้วผมไว้ใจไม่ได้เหรอครูโย่ง
ถั่วต้มเพราะว่าเธอมาเด็กสเปรดในรอบที่สองนะเว้ยกูได้ปรึกษากับเทพปีศาจแล้วก็รู้นิสัยของไอ้แตงโมมาอย่างหนึ่ง
ใช่แล้วแตงโมมันมีนิสัยบ้าพลัง ถ้าเกิดว่าอันแรกไม่ได้อันที่สองก็จะต้องยัดพลังเพิ่มเข้าไปอีกและถ้าที่สองไม่ได้ที่สามก็จะยัดพลังเพิ่มเข้าไปกันใหญ่เลยคือมันเป็นแบบนี้มันไม่คิดจะวางแผนเพราะว่าแผนของมันก็มีแค่ใส่พลังเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะ
ใช่แล้วสมมติว่าเป็ดชนะรอบแรกใช่ไหมรอบสองมันก็จะส่งนักสู้ที่คิดว่าน่าจะเก่งที่สุดของมันมาทันทีเลยก็เหมือนกับว่ารอบแรกกูแพ้แล้วเว้ยรอบสองกูไม่ยอมแบบเนี้ย
อ๋อก็เลยจะให้ข้าเนี่ยไปดับพลังมหาศาลของฝ่ายตรงข้ามพ่อมดเสื้อขาวต้องทำได้แน่ๆ
แต่อย่าลืมนะคะว่ามันก็อาจจะมีพลิกแพลงไปได้เหมือนกันอาจจะแพ้ก็ได้ใช่ไหมทีนี้มาพูดถึงนักสู้คนที่สาม
นี่แหละที่ผมอยากรู้
นักสู้คนที่สามเป็นแผนสำรองครับเพราะงั้นไม่บอก
ใช่แล้วก็คือพอถึงรอบสามนะจะให้มันส่งนักสู้ออกมาก่อนแล้วเราค่อยเลือกของเราไปเอาละแผนการก็มีเท่านี้
เอาล่ะทุกคนครับพร้อมแล้วหรือยัง
โอ้ยไม่ทิ่มตา ไม่ทิ่มตาครับ
เออเห็นแล้ว
เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็เป็นการแข่งรอบที่สามรอบสุดท้ายของการแข่งพ่อมดสวรรค์ปะทะพ่อมดนรก
มันยังไม่เอาไมค์ออกอีก
บางท่านอาจจะสงสัยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครเชิญแนะนำตัวได้เลยครับดรหมึกผู้ใช้ skill เปิดประตูมิติ เอาแนะนำตัวดิครับ
แกแนะนำไปหมดแล้วไม่เหลืออะไรให้พูดแล้ว
อ๋อเป็นแบบนั้นนี่เองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่างั้นเดี๋ยวจะขออธิบายรายละเอียดเลยนะคะว่าฉันมาทำอะไรที่นี่รักครูโย่งค่ะ
ไม่ทิมตา
เนื่องจากว่าการต่อสู้ในรอบนี้อาจจะมีความรุนแรงถึงขั้นที่ว่าผู้ชมอาจจะได้รับบาดเจ็บไปด้วย ดิฉันคือด็อกเตอร์หมึกผู้สร้างห้องมิติได้ค่ะ ก็เลยจะมาขอแก้ไขในเรื่องนี้ไม่อยากจะให้ทุกคนบาดเจ็บ การต่อสู้ของแต่ละคู่เนี่ยดิฉันจะเปิดห้องมิติไว้ให้ไปสู้กันในนั้น เพื่อที่ว่านักสู้จะสามารถใช้ skill รุนแรงแค่ไหนก็ได้ค่ะ โดยที่ผู้ชมทุกคนเนี่ยค่ะสามารถดูที่รอบๆเวทีได้เหมือนเดิม เพราะว่าเราจะทำการจำลองการต่อสู้มาไว้บนเวทีให้เหมือนกับว่าเขาต่อสู้อยู่บนเวทีนี้เลย โดยผู้ที่จะเข้าไปอยู่ในห้องมิติได้นั้นก็มีเพียงแค่นักสู้และพิธีกรค่ะ
ไม่ทิมตา
ส่วนเทรนเนอร์นั้นต้องคอยออกคำสั่งอยู่ที่ข้างๆเวทีนี้ไม่สามารถเข้าไปในห้องมิติได้อ่ะจบแล้วค่ะเรื่องที่ดิฉันจะพูดก็มีแต่เพียงเท่านี้
ขอบคุณมากครับดร.หมึกเอาละครับทุกคนครับไม่ทิมตาครับ
เลิกเล่นสักทีเถอะ
การต่อสู้จะเริ่มณบัดนี้นะครับขอเชิญดร.หมึกเปิดห้องมิติได้เลยและขอเชิญเทรนเนอร์ทั้งสองทีมเข้ามาได้เลยครับ
เวทีประลองแห่งแรกที่ฉันจะสร้างขึ้นมานั้นเอาแนวไหนดีขอเสียงหน่อย
เวอร์
ขอบคุณสำหรับเสียงควายออกลูกค่ะงั้นเวทีแรกเราจะเอาเป็นป่าไฟไหม้ตะแนวตะแนวตะแนว
ชื่อ skill ไพเราะมากครับ โอ้พระสงฆ์ร้อนมากครับต่อไปขอแนะนำเทรนเนอร์ฝ่ายพ่อมดนรกก็คือพลทหารหน้าเดิมจากรอบที่แล้วครับ
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ
เสียงเชียร์ให้กำลังใจอย่างล้นหลามนี่ถ้าแบบว่ามีรางวัลเทรนเนอร์ยอดนิยมพลทหารน่าจะได้อันดับหนึ่งเลยนะเนี่ยอ่ะเรื่องนั้นช่างหัวมันต่อไปเทรนเนอร์ฝ่ายพ่อมดสวรรค์ก็คือพ่อมดเสื้อฟ้าครับผม
ฮะพ่อมดเสื้อฟ้าไม่ใช่ปีโป้ปันหรอกเหรอ
สวัสดีครับผมก็คือพ่อมดเสื้อฟ้าที่เคยรุกรานหมู่บ้านไง
เมื่อกี้เป็นเสียงเชียร์หรือเปล่าครับ
แล้วปีโป้ปั่นไปไหน
เฮ้ไม่บอกสิ่งเดียวที่อยากจะบอกก็คือพวกแกไม่รอดหรอก
ไม่ที่ตาครับมีการข่มขู่กันเกิดขึ้นดูเหมือนว่าพ่อมดเสื้อฟ้านี่จะสร้างวีรกรรมไว้เยอะเลยนะครับในหมู่บ้านนี้แต่นั่นก็ไม่เกี่ยวกับผมนะครับมันก็เป็นเรื่องของพวกเขาเอาละเดี๋ยวจะบอกกฎกติกาคร่าวๆกฎข้อที่หนึ่งคือการต่อสู้จะจบลงเมื่ออีกฝ่ายสลบหรือตายหรือยอมแพ้กฎข้อที่สองเทรนเนอร์สามารถใช้ skill ช่วยนักสู้ได้เพียงแต่ว่าอย่าเข้ามาในสนาม
อะไรนะใช้ skill ช่วยนักสู้ได้เหรอ ถ้าจำไม่ผิดนี่พ่อมดเสื้อฟ้ามี skill buff สนับสนุนนี่อุ๊ยแย่แล้วเหมือนเขาเตรียมกันมาเลยอะ
<laughs> ชนะแน่ๆ
ดูมันหัวเราะและกฎข้อสุดท้ายก็คือนักสู้สามารถใช้ skill ใช้เวทมนต์อะไรยังไงก็ได้ไม่มีข้อห้ามแต่อย่างใดครับแต่อย่าทำร้ายผมแค่นั้นพอถ้าเกิดว่าผมได้รับบาดเจ็บจากใครนะคนนั้นอาจจะโดนปรับแพ้ไปเลย
อ้าวงั้นก็ออกมาจากสนามสิ
ไม่ได้ครับมันเป็นหน้าที่ไม่ทิ่มตาเนื่องจากว่าผมทำร้ายตัวเองดังนั้นผมจะปรับให้ผมเป็นฝ่ายแพ้ รอเล่นครับเอาล่ะเทรนเนอร์ทั้งสองฝ่ายเชิญเรียกตัวนักสู้ออกมาได้เลย
สเลดเป็ดฉันเรียกนาย
สวัสดีครับคุณครู
ใจเย็นเป็ดสติสติ
และนี่ก็คือสเลปเป็ดนะครับเป็นนักสู้จากรอบแรกๆเลยของการต่อสู้ทั้งหมดโดนเรียกออกมาแล้วก็โดนเรียกกลับไปก็ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะครับเขาได้มาปรากฏในการต่อสู้รอบนี้
มันเป็นความปึกของครูโย่งครับรอบแรกนู้นน่ะ
เอาละแล้วพ่อมดเสื้อฟ้าว่าอย่างไร
<laughs> นึกอยู่แล้วว่าต้องส่งสเลดเป็ดมา
มึงเลิกหัวเราะสักทีได้ไหม
เราได้เตรียมนักสู้ที่เหมาะแก่การฆ่าเด็กคนนี้ไว้แล้วตามแผนเป๊ะทุกอย่างนี่มันจะฆ่าผมเลยเหรอเป็นอย่างที่ครูโย่งวางแผนไว้จริงๆด้วยครับพลทหารมันรู้อยู่แล้วว่าผมจะต้องออกมาคนแรก
แต่ยังไงก็ตามอย่าประมาทนะเป็ด
เอาละนะฮาโตริฉันเรียกนาย
ไงสเลดเป็ด
เฮ้ยเฉวง นี่มันหมายความว่ายังไง
อย่าเรียกข้าว่าเฉวงเรียกข้าว่าฮัตโตริ
เอาละสิครับนี่มันเกิดอะไรขึ้นดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะรู้จักกันนะครับตกลงว่าชื่อฮัตโตริหรือว่าชื่อเฉวงกันครับเนี่ย
ผมชื่อฮัตโตริส่วนเฉวงนะมันเป็นอดีต
เฮ้ยเป็ดนี่มันเด็กที่เคยไปอาศัยอยู่ที่บ้านเธอไม่ใช่เหรอเฉวงอ่ะ
ใช่ครับนี่มันเฉวงเลยแหละเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> งงดิงง
บุคลิกกับหน้าตามึงนี่ไม่เข้ากันเลย
ดูเหมือนว่ามันจะงงนะฮะโตริไม่ต้องยั้งมือนะเอาให้เต็มที่ง่ายอย่างก็ปอกกล้วยเข้าปากเดี๋ยวจะฆ่าทิ้งให้ดูเด็กคนนี้เฮ้ยเฉวงเอาจริงดิ